แล้วก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับซึ่งเป็นสูตรนะครับหาเลขเด่นสองตัวนะครับยี่สิบปียังไม่หลุดเลยนะครับบางท่านฟังดูอาจจะนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับซึ่งสูตรนะครับมันก็ไม่มีอะไรยากเลยนะครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับจะได้เข้าใจเนาะว่าเลขเด่นนะครับเป็นตัวเด่นตัวไหนนะครับซึ่งผมก็ บอกอยู่นะครับว่ายี่สิบปีนะมันไม่ใช่ว่าจะต้องทำทุกงวดนะครับมันจะมีงวดที่มันเหมือนกันอยู่นะครับเหมือนกันยังไงนะครับมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ซึ่งตามนี้ครับให้เด่นห้าเด่นหกไปนะครับผลที่ออกนะครับก็จะเป็น หก หก หนึ่งนะครับสี่ หก นะเห็นไหมครับ ดีนะไม่มาเด่นห้าด้วยนะครับ ดีนะไม่มาห้า หก หก ห้าแต่มาสี่ หกนะครับใกล้เคียงนะครับนี่นะครับมาเด่นหกนะครับ สามตัวเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้ สูตรนี้นะครับไม่ง่ายเลยนะครับก็คือ หาในวันที่สิบหก นะครับหาในวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ ก็เอาผลนะครับในงวดของวันที่หนึ่ง นะครับตุลาคม อ่าหนึ่ง หนึ่งพฤศจิกายนครับขออภัยนะครับก็จะเป็นห้านะครับศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่นะครับแล้วก็สี่ ศูนย์ ซึ่งผมไปดูมาแล้วนะครับย้อนหลังไปนะครับยี่สิบปีนะครับซึ่งมันมี หลักแสนเป็นห้านะครับหลักหน่วย นะครับหลักหน่วยล่างนะครับเป็นศูนย์นะครับ หรือหลักแสนเป็นศูนย์หลักหน่วยเป็นห้านะเหมือนงวดนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีห้ากับศูนย์สลับไปหลักแสนหรือจะเป็นหลักหน่วยล่างนะครับไปดูมานะครับยี่สิบปีนะครับ ก็จะมีประมาณนะครับ ห้า หก หกงวดเจ็ดงวดนะครับอ่านะครับซึ่งก็ทำสูตรเหมือนกันนะครับใช้สูตรเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่งวดวันที่ ปีห้าหนึ่งเนาะวันงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะครับออก ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง ห้านะครับนะ หลักแสนนะครับเป็นศูนย์หลักหน่วยเป็นห้านะครับ อันนี้ได้ครับใช้สูตรได้นะครับ สูตรก็คือจะนำเก้านะครับไปบวกกับหลักแสนแล้วก็ นำหนึ่งนะครับมาบวกกับหลักหน่วยล่าง นี่นะครับ ศูนย์บวกเก้าก็จะเป็นเก้านะครับ ห้าบวกหนึ่งก็จะได้หกนะครับก็จะนำเก้ากับหกนะครับเก้ากับหก นะครับ จับมาบวกกันเนาะนะเก้ากับหกมาบวกกัน นะนะครับก็จะเป็น นะครับสิบห้า นี่ได้ห้านะครับ เก้ากับหกบวกกันได้สิบห้า นำห้าตัวนี้ครับบวกเพิ่มเข้าไปทีละหนึ่งก็คือเลขคงที่หนึ่งเนาะ ก็จะเป็น หกนะครับเด่นห้าเด่นหกนะนะครับซึ่งมันเลขมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับถ้าสลับเป็นศูนย์นะครับหรือสลับเป็นหลักแสนเป็นห้านะครับ หลักหน่วยเป็นศูนย์นะครับมันก็จะได้เหมือนเดิมนะครับนี่อ่าในหลักแสนเป็นห้านะครับในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับปีหกสามเอองวดเดียวกันเลยนะครับ งวดล่าสุดนี้อ่านะครับไม่ใช่ครับงวดก่อนนะครับงวดในปีหกหนึ่งครับปีหกหนึ่งนะ หลักแสนเป็นห้าหลักหน่วยเป็นศูนย์นะครับซึ่งบวกกันไปนะครับ ห้าบวกเก้าก็จะเป็นสี่นะครับหนึ่งหลักหน่วยเป็นศูนย์เนาะบวกกันไปนะครับก็จะเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกศูนย์ก็จะได้หนึ่งนะครับซึ่งเก้า นะครับบวก สี่บวกกับหนึ่งก็จะได้ห้านะครับบวกเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งก็จะเป็นหกเด่นห้าเด่นหกนะครับซึ่งมันจะได้เลขเด่นนะครับเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยเด่นห้าเด่นหกก็มานะครับวันนี้มานะครับทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับ ส่วนปีห้าสี่เนาะของพฤษภาคมปีห้าสี่เด่นห้าเด่นหกนี่ก็มานะครับ หลักหน่วย ซึ่งเป็นปีหกหนึ่งนะครับในงวดนี้มาทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ ส่วนงวดปีหกสองนะครับ นี่นะครับ มาหลักร้อยนะครับ เห็นไหมครับมันก็มาห้ามาหกเอาอย่างนี้ง่ายๆเลยครับถ้าไปเจองวดไหนนะครับหรือปีไหนนะครับรอติดตามนะครับสูตรนี้ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นหลักแสนห้าเนาะไปเจอหลักแสนห้าหรือหลักแสนศูนย์แล้วไปเจอหลักหน่วยห้าหรือหลักหน่วยศูนย์ฟังดูอาจจะงงนะครับถ้าดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับไม่งงหรอกครับเดี๋ยวผมหาสูตรยี่สิบปีแบบนี้ครับมาให้ดูอีกนะครับยังไงขอไลค์นะครับขอไลค์คนละไลค์นะครับกดไลค์นะครับให้กันเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมหาแนวทางมาให้ดูอีกนะครับเออนะครับ สำหรับสูตรยี่สิบปีสำหรับจับคู่ในจับคู่ก็เข้าไปนะครับ แต่มาในตัวกลับเนาะแต่ให้ไปแปดคู่นั่นแหละครับ นี่แหละครับที่ผมให้ไปนะครับ จับคู่ยี่สิบปีเนาะหลุดเพียงงวดเดียวนะครับสำหรับในสูตรนี้ที่จับคู่ให้ไป ก็จะมีนี่แหละครับ นะเกือบข้างบนข้างล่างเนาะเออถ้าลดไปอีกนะครับนี่เลยครับ แล้วก็จะมีสูตรนะครับหลายๆสูตรที่เข้าไปนะครับเดี๋ยวมาลงให้ดูเสียดายนะครับเนาะสูตรสามตัวนะครับสูตรสามตัวบนนะครับที่ว่าแปดชุดเนาะอ่านะครับมีหก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่งนะครับน่าจะเป็นหนึ่ง หนึ่งเนาะทำไมเป็นหก หกเนาะเออนะครับเสียดายจริงๆนะครับสามตัวไม่งั้นก็โชคดีถูกสามตัวไปแล้วนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นสูตรนะครับสูตรมันก็จะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะครับ บางท่านอาจจะนะครับเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูคลิปเลยนะครับก็มาเม้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ยี่สิบ ปียังไม่หลุดเลยไม่น่าเชื่อขี้โม้หรือเปล่าอย่างงุ้นอย่างนี้นะครับหลากหลายข้อความเนาะซึ่งผมก็ไม่ได้ไปโต้ตอบเขาหรอกครับกลัวจะติดกรรมกันไปซะเปล่านะครับเนาะอ่านะครับผมเห็นแล้วผมก็ปล่อยไปนะครับเนาะอ่านะครับผมไม่ได้ใส่ใจหรอกครับก็ ยิ่งสูตรมาด้วยเนี่ยผมยิ่งสะใจเลยนะครับยิ่งสูตรมาด้วยนี่นะนะครับใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับก็ผมทำเต็มที่แล้วครับผมทำเต็มที่แล้วครับเดี๋ยวสำหรับในยี่สิบปีก็มีสมาชิกนะครับถามกันเข้ามาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมลงให้นะครับเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะครับว่านะครับในงวดล่าสุดนี้นะครับมันพอจะไปเปรียบเทียบกับงวดไหนได้บ้างนะครับภายในยี่สิบปีนะครับภายในยี่สิบปีนะครับอันนี้ มาไม่มาผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับผมทำเป็นแนวทางนะครับให้ทุกท่านนะครับนำไปเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะนะครับสำหรับ งวดนี้มันมีสูตรหลายสูตรเนาะเออมีอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็มาสองงวดติดแล้วนะครับซึ่งผมก็ ก็นั่นแหละครับผมไม่ได้สนใจกับสูตรนี้เลยนะครับเป็นสูตรนะครับ สูตรล่างนะครับสูตรล่างห้าเก้าแล้วก็จะเป็นสูตรนะครับล่างห้าห้าเนาะเออนะครับซึ่ง ถ้าจับสองสูตรนี้นะครับ จับใส่กันนะครับก็จะโชคดีเนาะเออนะครับสูตรหนึ่งนะครับให้เด่นหกเด่นห้านะครับล่างนี่ แต่ว่าสูตรนะครับล่างเฉพาะล่างอย่างเดียวนี่นะครับ ให้เด่นหกเด่นห้าแล้วสูตรบนนะครับบนล่างนะครับชื่อสูตรนะครับที่ชื่อสูตร นะครับให้เด่นสี่เด่นหกเด่นห้านะครับเออนะครับถ้าจับกันแค่เนี้ยนะครับ หกสี่สี่หกนะครับนี่หกห้าห้าหกนะครับ ห้าสี่สี่ห้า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 นะครับหัวเราะไปเลยนะครับก็นี่เลยครับ หน้านะครับรอดูติดตามดูสูตรนี้ครับเดี๋ยวสูตรนี้นะครับเดี๋ยวเอามาลงให้ดูนะครับสูตรเลขเด่นตัวเดียวก็มานะครับสูตรเลขเด่นตัวเดียวก็มานะครับในงวดนี้นะครับเดี๋ยวทยอยลงสูตรให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสมาชิกก็ถามกันสำหรับในสูตรสามตัวบนแปดชุดเนาะอ่าเดี๋ยวผมลงให้ดูอีกเหมือนเดิมนะครับยังไงก็จะมีทั้งสูตรใหม่แล้วก็สูตรเก่านะครับสูตรใหม่นะครับก็จะเป็นสูตรคำนวณย้อนหลังเนาะอ่านะครับก็ขอให้เข้าใจกันทุกๆท่านด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ